ที่รัก ฉันต้องคิดถึงคุณมากแน่เลยอะ ฉันรักคุณนะคะ ฉันจะรอคุณค่ะ
กอดกันสิ เร็ว
ฉันรักคุณนะ
ที่รักรอผมนะถ้าผมกลับมาเรามาแต่งงานกันนะ
ค่ะที่รัก
เฮด ยังไงก็ฝากดูแลเนยด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันดูแลเอง กอดกันอีกดิ รถจะออกแล้ว
ที่รัก ฉันรักคุณนะคะ ดูแลตัวเองด้วย โชคดีนะคะ
คุณด้วยนะดูแลตัวเองด้วยผมจะรีบกลับมาผมรักคุณนะ
ไอ้น้อง จะล่ำจะล้ากับแฮมเมิร์นก็รถจะออกแล้วเนี่ยเร็ว
โอเคครับพี่
ที่รัก
บ๊ายบายนะ
ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณ
ผมเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเต้เขาถึงตัดสินใจไป
ทำไมหรอคะ
เขาไม่ได้บอกคุณหรอครับ
ไม่ได้บอกนะคะ มีอะไรหรอคะ
เขาไปในที่ที่อันตรายมาก ไม่มีทหารคนไหนเขาอยากไปกันหรอกนะ เพราะว่าคนที่ไปที่นั่นไม่มีใครได้กลับมาสักคน
คุณว่าอะไรนะ
อีกอย่างเต้เขาเป็นคนขอร้องผู้บังคับบัญชาไปเองด้วยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ผมบอกเขาแล้วนะว่าอย่าไปอ่ะ
ทำไมเต้เขาทำกับฉันแบบนี้ล่ะ เขาโกหกฉันทำไม ไหนเขาบอกฉันว่าเขาจะกลับมาแต่งงานกับฉัน แล้วเขาทำแบบนี้กับฉันทำไมล่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ หรือว่า เขาจะไม่ได้รักคุณแบบที่คนคิดกันนะ
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย เต้เขารักฉัน เขาไม่มีวันทิ้งฉันหรอก
คุณไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับ ตราบใดที่ผมยังอยู่ตรงนี้ ผมจะดูแลคุณเอง เรียบร้อยแล้ว จัดการได้เลย
ไอ้น้องถึงแล้วลงได้แล้ว เดี๋ยว น้องลืมของไว้อ่ะ
ไม่ใช่ของผมนะครับ
ไม่ใช่ของตัวแล้วมันจะของไผเข้าไปเอาล่ะ
ก็ได้ครับ
เฮ้ย หยุด หยุด จะหนีไปไหน หูจักก่อกุนคแมอ่ะฮะ ว้าว อะไร วิบ
เนย
ทำไมคุณโกหกฉันล่ะ คุณไม่กลับมาทำไมคุณไม่บอกฉัน
มันเป็นทางเดียวครับ
ทางอะไรล่ะ
คุณฟังผมนะ ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ที่ผมเลิกมาที่นี่ เพราะผมต้องการจะไกลจากคุณ
ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้ล่ะ เราคบกันมาตั้ง7 ปีนะ ไหนคุณบอกว่าคุณจะกลับมาแต่งงานกับฉันมาสร้างครอบครัวกับฉันไง
ผมจะพูดความจริงก็ได้ ผมเป็นคนอื่น ผมเจอผู้หญิงที่เขาดีกับผมมากๆผมมีลูกกับเขา อีกอย่าง ผมไม่ได้รักคุณแล้วจริงๆตอนนี้ คุณลืมผมซะเถอะนะ ลาก่อน เนย
คุณมันเห็นแก่ตัวฉันเกลียดคุณฉันเกลียดคุณ
<laughs> ดี กูข้างติเนยโทรมาคิงจะต้องอู้จะอี้เข้าใจก่อ พวกคิงจะต้องอยู่ตีนี่แหมเมิน <laughs>
เขาทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว แล้วฉันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง ฉันเองก็ท้องลูกของเขาเหมือนกัน คุณมาทำอะไรเหรอคะ
ผมไปเจอเจ้าลักกี้มาน่ะ มันเหนียวจากบ้านใช่ไหมครับ ผมเอามันใส่กรงไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ
จริงเหรอคะ แล้ว คุณไปเจอมันที่ไหนเหรอคะ
ผมเห็นมันติดอยู่ตรงถังขยะแถวนู้นนะครับ กว่าจะช่วยออกมาได้ก็ลำบากเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมยินดี ถ้าคุณมีอะไรให้ผมช่วยบอกผมได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ ผมจะอยู่ตรงเนี้ยช่วยคุณเสมอครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอเข้าไปล้างเนื้อล้างตัวข้างในหน่อยได้ไหมครับ
เออ คือฉันอยู่คนเดียวอะค่ะ คุณเข้าไปคงไม่เหมาะสมหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณจะได้เอาเจ้าลักกี้ไปอาบน้ำด้วยไง
งั้นก็ได้ค่ะ เข้ามาก่อนค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ผ้าเช็ดตัวค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วนี่คุณจะทำหน้าเศร้าอยู่ทำไมล่ะครับ ก็เจอเจ้าลักกี้แล้วนี่ครับ
คือ ฉันยังทำใจตักเต้ไม่ได้ค่ะที่เขาทิ้งฉันไป
คุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
มีอะไรคุณระบายกับผมได้ทุกเรื่องเลยนะครับ คุณไว้ใจผมได้ มานั่งก่อนสิครับ ไหน คุณบอกผมหน่อยสิครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพร้อมช่วยคุณตลอด คุณรู้ใช่ไหมครับ ผมสัญญากับเต้เอาไว้แล้ว ว่าผมจะดูแลคุณอย่างดี
วันนี้เต้เขาโทรมาหาฉันค่ะ เขาโทรมาบอกเลิกฉัน เขาทิ้งฉันไปแล้ว
ผมบอกคุณแล้ว ว่าเขาอยากเต็มที่กับงานมากกว่า
เต็มที่กับงานเหรอ แต่เขาบอกฉันว่าเขาไม่รักฉันแล้ว
ยังไงนะครับ ผมไม่เข้าใจเลยอะ คุณหมายความว่ายังไงอะครับ
เขาทิ้งฉันไปแล้วค่ะ เขามีคนใหม่ แล้วก็มีลูกกับคนใหม่ พวกเขากำลังจะสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกันเขาบอกกับฉันว่า เรื่องฉันกับเขามันเป็นแค่เรื่องโกหก เขาหลอกลวงฉัน
ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเต้ต้องทำแบบนั้น ทำไมคนสวยๆแบบคุณต้องมาเจออะไรแย่ๆแบบนี้ด้วย ผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับ
ทำอะไรล่ะคะ อีกอย่าง เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันท้อง ตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะไปทางไหน ฉันสับสนไปหมด
ผมว่าผมมีทางออกให้คุณนะ
ทางออกงั้นเหรอ ตอนนี้มันไม่มีทางออกแล้วค่ะ
ทางออกก็คือ แต่งงานกับผมไงครับ
นี่คุณพูดอะไรของคุณอะ
ใจเย็นสิครับ ให้ผมอธิบายก่อน
คุณจะอธิบายอะไรอีกล่ะคุณกับเต้เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เต้เหรอ อะไรอะไรก็เต้อะคุณลืมมันไปได้แล้ว มันเป็นคนทิ้งคุณไปนะ ตอนเนี้ยน่าจะมีความสุขกับเมียใหม่มันไปแล้วมั้ง
ไม่จริง คุณอย่ามายุ่งกับฉันดีกว่า ฉันดูแลตัวเองได้
แล้วคุณจะเอายังไง คุณจะอยู่คนเดียวเหรอ แล้วถ้าลูกคุณเกิดมา ลูกคุณก็จะไม่มีพ่อ คุณอยากให้ลูกคุณมีชีวิตแบบนี้งั้นเหรอ
แล้วไง ฉันไม่สนลูกฉัน ฉันเลี้ยงเองได้ ยังไง ฉันก็ไม่มีวันแต่งงานกับคุณ
แต่ผมจะรักคุณ แล้วผมก็จะรักลูกของคุณเหมือนกับลูกของตัวเองนะ
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
คิดดีๆนะเนย ถ้าคุณอยู่กับผม คุณและลูกของคุณจะมีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอน ผมสัญญา แล้วถ้าคุณให้โอกาสผมบ้าง ผมสัญญาว่าจะดูแลคุณกับลูกเอง
ช่วยด้วย
เฮ้ย เต้นี่นายมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ฉันถูกลักพาตัว
เดี๋ยวนะนี่ นายจะโดนลักพาตัวได้ยังไงนายหนีออกมางั้นเหรอตอนนี้เขาอาจจะกำลังตามตัวนายอยู่ก็ได้นะ
ฉันถูกลักพาตัวจริงๆฉันกลับบ้านไปฉันไม่เจอเนยอ่ะ นายรู้ไหมว่าเนยอยู่ไหนอ่ะ
เนยเขาเล่าให้ฉันฟังว่านายทิ้งเขาไปอ่ะ นายนอกใจเนยไปมีคนอื่น
ไม่ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะฉันถูกบังคับอ่ะ
เฮดคะ มีอะไรเหรอคะ เต้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่ คุณท้องกันเหรอ
ที่รัก ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวผมจัดการเอง
ที่รักเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมนายเรียกที่รักอ่ะ
นี่คุณยังกล้ามาเหยียดหยามฉันที่นี่อีกเหรอ คุณหายไปไหนมาล่ะ ไปมีครอบครัวใหม่มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไม่มีใครนะ คุณต้องเชื่อผมนะผมถูกลักพาตัวผมถูกบังคับให้พูดแบบนั้นอ่ะ
พอเถอะนายกลับไปได้แล้วเนยเขามีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว
คุณต้องเชื่อผมนะผมไม่มีใครจริงๆเลยนอกจากคุณอ่ะ
ฉันจะไม่ฟังอะไรจากคุณทั้งนั้น คุณมันไอ้คนโกหก คุณทิ้งฉันให้อยู่คนเดียวอะ ที่ผ่านมาเฮดเขาดูแลฉันมาโดยตลอด
ผมไม่ได้โกหกนะ ผมพิสูจน์ได้ ตอนผมหนีออกมาจากคนที่ลักพาตัวผมอะ ผมขโมยมือถือคนลักพาตัวผมมาด้วยนะ แล้วในนี้มันเขียนว่ามีเบอร์เจ้านายอยู่ในนี้ด้วยอะ ผมโทรหาเลยแล้วกัน
เฮ้ยไม่มันไม่จำเป็นหรอก
ทำไมล่ะฉันจะโทรตอนนี้แหละ
ไม่ต้องไม่
เฮด นั่นโทรศัพท์นายดังอะ
มันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ อ๋อ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะ แกแค่อยากได้แฟนฉันใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่สิวะแค่เนี้ยแกก็แพ้แล้ว นายอะสูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้ว
ฉันแพ้งั้นเหรอ แกต่างหากล่ะ ที่จะสูญเสียทุกอย่าง ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วล่ะ
แกคิดว่าตำรวจกระจอกกระจอกจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอฉันเป็นถึงผู้บังคับบัญชาทหารเชียวนะ
แต่ฉันมีหลักฐาน
ขอโทษนะคะ ฉันได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน
ผมเป็นคนโทรแจ้งเองแหละครับ
แล้วทำไมเนื้อตัวคุณมอมแมม หน้าตาคุณช้ำไปหมดแบบนี้ล่ะคะ
ผมถูกลักพาตัวครับ ผมมีหลักฐาน ว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับ
แล้วไหนล่ะคะ หลักฐานอะ
นี่ครับนี่คือหลักฐานที่สำคัญ
งั้นฉันคงต้องเชิญคุณไปสอบสวนต่อที่สถานีตำรวจแล้วค่ะ
ฉันเป็นผู้บังคับบัญชานะจับฉันไม่ได้
ขอโทษนะคะ คุณต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันไม่ควรคิดกับคุณแบบนั้นเลยอะ ฉันควรจะเชื่อใจคุณให้มากกว่านี้
แล้วทำไมคุณไม่รอผมล่ะ
ก็คุณโทรมาหาฉัน คุณบอกว่าคุณหลอกฉัน คุณมีคนใหม่แล้ว ทั้งๆที่ฉันยังไม่ทันบอกคุณเลยอะ ว่าฉันท้อง
นี่ คุณกำลังจะบอกว่า เด็กคนนี้เป็นลูกของผมเหรอ
ใช่ค่ะ เขาคือลูกของเราสองคน
แต่ คุณก็คบกับเฮดนี่
เปล่านะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็เขาบอกว่าเขาจะช่วยฉัน ที่ฉันทำ ฉันก็ทำเพื่อลูก แต่ตอนนี้คุณกลับมาแล้ว ฉันเชื่อว่าเราจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณครับ